แล้งแท้ละเนาะแม่จังสิเนาะ ปลูกพริก
เล่นเก่าบ่เคยแล้งกะแล้ง
ปลูก ปลูกพริก เอ้ยเว้าเรื่องปลูกพริกแม่เขาคิดพ้อ <laughs> คิดพ้อแต่กี้เนาะเฮาไปปลูกพริกข่อยหิวข้าวหลายเจ้าบ่เอาข้าวไปส่งจักเที่ยข่อยปลูกพริกนำอีพ่อเจ้าก็เซ่อซ่างอกๆแงกๆแต่ว่าเจ้าก็เป็นคนดุคนมันเนาะสัวสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเขี่ยม้อนเขี่ยหยังเนาะแม่เนาะแต่กี้เนาะ
อืม
ลูก8คน 9คน
มันก็ยากหลาย
เดี๋ยวๆๆๆลูก8คน9คนเนี่ยขนงเสียนอนเด้อนะขนงเสียตัวเก่าลูก8คน9คนเนี่ยเอา เว้าให้ฟังแหน่ผู้ใดดูผู้ใดมันผู้ใดขี้คร้านเอา เว้าดู
ให้ดูกับอีพรหั่น
อีพรลูกผู้ใหญ่
เอออีน้อย
อีน้อยลูกหลา
อีละตีกะไข่ขี้ข้านแม่นมึงผู้เดียวเนี่ย
<laughs> ลูกสาวหลา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปซะก่อน
บ่เฮ็ดหยัง
แม่จะว่าจังซั่นโอ้ยคันเว้ามาขายหน้ากันเฮ้อข่อยก็บ่ขี้คร้านดอกข่อยบ่เฮ็ดซื่อๆข่อยบ่เฮ็ดซื่อๆ
แม่ละแม่ความนี่มันเว้าแล้วมันก็ถืออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเว้าลูกสาวผู้ใหญ่นี่ดูมันเนาะผู้น้อยๆตะเล่มตะเล่ม
อืม นั่นล่ะไว้ว่าแบบว่าแบบ
เออ เออเราดูตั้งแต่เราน้อยๆเราไปรับจ้างไปนำหมู่เราผู้เตี้ยพี่น้องพี่สาวผู้ใหญ่เราผู้เตี้ยผู้น้อยหลายเราผู้เตี้ยผู้น้อยไปรับจ้างดำนาไปรับจ้างทางไทยเนาะทางไทยไทยโคราชไทยหยังนะไปไกลๆเด้ไปบัดนี้คิดพ้อแล้วเว้าให้ฟังเราไปนำหมู่เพิ่นมีแต่ผู้ใหญ่บัดนี้เราไปฮอด
อืม
<laughs> เราไปฮอดมื้อละ12 บาทแต่เกียบัดนี้เราไปฮอดแล้วอันเพิ่นว่าอันคนนี้ไม่เอาตัวเล็กนั่นน่ะไอ้คนนี้ไม่เอามันตัวเล็กว่าซั่นว่าเราสิคืนมาก็บ่ได้เราสิหยังก็บ่ได้บัดนี้ผู้ใหญ่คำพาผู้ไปนำเลาน่ะนะผู้พาไปแล้วว่าอัน เอ้ยให้มันเฮ็ดโลดมันน้อยอยู่มันก็ดูมันเฮ็ดเก่งแล้วเลย
อืม
<laughs> แล้วเลยวางสิเว้าเลี้ยงพี่สาวข่อยฟังพี่น้องบัดนี้เอ้างั้นก็ทำดูสิว่าซั่นว่าไทยโคราชเด้เพิ่นว่าบัดนี้พอเราเฮ็ดซะแล้วบัดนี้เราเก่งเราขยันพี่สาวข่อยคนใหญ่โอ้ยเราเฮ็ดดีกว่าผู้ใหญ่ขยันกว่าผู้ใหญ่บัดนี้โอ้ยตัวเล็กวันหลังมาอีกนะว่าซั่น <laughs> อยากหัวคนเฮานะเนาะแม่เราผู้น้อยแต่ลิโตนเลยตนแล้วน้อยแล้วตักน้ำตัก
อืม <chuckles> นี่ก็น้อยเขาหม้อซะอืม
เราใหญ่เราเป็นพี่ใหญ่เราก็ตักน้ำตักนุ่งซอย ตักน้ำตักนุ่งตักน้ำเตี้ยย้อนหาบน้ำบ่คนสมัยตะกี้
แล้ว
เว้าตุกะลองเว้าเลี้ยงยายพรสิแม่นเตี้ยย้อนหาบน้ำเนาะแม่เนาะหาบน้ำหาฟืนลำบากพี่น้องสมัยตะกี้ไปหาฟืน
เกิด ก่อนหมู่มันกับผู้น้อยก็หมู่
เกิดก่อนหมู่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่ง
อืม
ไปหารับจ้างไปทางใดเพิ่นก็บ่อยากเอาเพราะเพิ่นเห็นไปนำผู้ใหญ่อะนะแล้วแต่เรามันพ่อแม่ทุกข์เราเลยมันเราอยากไปหาเงินน่ะนะเราบ่ทันได้ไปเข้ากรุงเทพเนาะแต่กี้ อายุก็12 13นี่แหละเนาะเราแฮ่งบ่ผู้ใหญ่ไปนำผู้ใหญ่ไปนำผู้ใหญ่เพิ่นไปทางใดเพิ่นก็ว่าแต่บ่รับเรา
อืม
บ่เอาเราเราผู้น้อยสิบ่ให้เรานะ
<chuckles> สิว่าเฮ็ดบ่เป็น
สิว่าเฮ็ดบ่เป็นผัดพอเราได้เฮ็ดแล้วแล้วไอ้ตัวเล็กวันหลังมาอีกนะเพิ่นน่ะไทยโคราชว่าเรา เฮ้ยเว้าเรื่องสมัยแต่เก่าๆหลายพี่น้องเว้าม่วนเว้าแล้วคือเห็นอดีตเนาะแม่เนาะคิดพ้อความ
อืมความทุกข์ความยากความ
เว้า เว้าแล้วก็เว้าอีกพี่น้องเรื่องเก่าๆน่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ฟัง
หลายคนก็ขี้คร้านก็มี ดูก็มี มัน
จักปาก จักปากเลี้ยงขี้คร้าน เอาละ เอาละ เอ้ย